ถ้าหูมองนี่จริงๆนะบอก เครื่องของโลกเนาะญี่ปุ่นนี่เนาะเขาว่าจักรพรรดิญี่ปุ่นเนาะท่านผู้ชมเนาะ ถ้าผู้ใดได้อ่านประวัติศาสตร์ถ้าผู้ใดเรียนประวัติศาสตร์เนาะ ทุกคนก็ฮู้ว่าญี่ปุ่นเคยยิ่งใหญ่ส่ำใดเนาะเรื่องสงครามเนาะท่านผู้ชมเนาะอันนี้แหละคืออันนี้คือแบบว่าหม่องหม่องราชินีกับเจ้าอยู่เลยท่านผู้ชมเนาะ หม่องนี้คือหม่องอันมหาจักรพรรดิเนาะกาละครั้งหนึ่งเคยครองโลกท่านผู้ชมเนาะ แต่มื้อนี้เขามาเหยียบใจกลางหัวใจเลยท่านผู้ชม สบายดีท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Asian Life ตอนนี้เราอยู่อันโอซาก้าเนาะเราอยู่หม่องปราสาทนั่นเองท่านผู้ชมเนาะถ้าผู้ใดมาโอซาก้าหรือมาแถวญี่ปุ่นถ้าบ่มาเห็นแถวนี้นะก็ถือว่าแบบว่า บ่ทันฮอดญี่ปุ่นเนาะท่านผู้ชมเนาะมื้อนี้เราจะพาทุกคนไปเบิ่งอันนั้นนะอันนั้นคือพระราชวังเก่าเนาะ ที่มีชื่อเสียงอยู่แถวเอ่อเกียวโตเนาะแถวแถวญี่ปุ่นว่าซั่นซะอยู่ญี่ปุ่นเลยแหละอันดับหนึ่งของญี่ปุ่นเนาะท่านผู้ชมเนาะมันอยู่ไอ้แถวโอซาก้าเนาะท่านผู้ชมเนาะถ้าพร้อมแล้วข้อยจะถ่ายสามร้อยหกสิบองศาเนาะแล้วข้อยก็จะย่างเก็บภาพไปให้ทุกคนเบิ่งเด้อท่านผู้ชมเด้อโอเคไปกันเลย ไปย่างนำกันเลย เวลาย้ายกล้องค่อยๆ ท่านผู้ชมเนาะนั่นน่ะตอนค่อยขี่ยนต์มาแต่ลาวเนาะฮ้อนฮ้อนเป็นเมืองลาวเนาะนุ่งโส่งกับสั้นมาบัดเห็นว่าตอนนี้ค่อยนุ่งเสื้อแบบใดท่านผู้ชมเห็นปะ หนาวเนาะอากาศเริ่มเย็นท่านผู้ชม โอเคนะท่านผู้ชมเนาะตอนนี้เขาขึ้นมานะใกล้จะฮอดปราสาทแล้วนั่นเองท่านผู้ชมเนาะวันนี้นางแมวจัดการค่อยเนาะค่อยก็เลยว่าหอบหน่อยนึงท่านผู้ชมเวลามาเนี่ยท่านผู้ชมเนาะอ่าเขาจะมารถบัสก็ได้หรือมารถไฟก็ได้เด้อท่านผู้ชมได้เห็นปะเนาะโอเคเดี๋ยวใครจะถ่ายมุมสามร้อยหกสิบองศาบ้างเนาะท่านผู้ชมเนาะตอนนี้เขามาฮอดอ่ะนะปราสาทแล้วนี่เนาะแต่ว่ายังไม่ทันได้ขึ้นไปเทื่อเนาะแต่ว่าน่ะนะท่านผู้ชมเห็นบนทางหลังไฟนี่เนาะตัวนี้เป็นกำแพงที่มีชื่อเสียงที่สุดเวลาน่ะนะทุกคนเบิ่งประวัติของญี่ปุ่นมันว่าเขาจะเห็นกำแพงตัวนี้และก็เห็นปราสาทข้างเทิงเนาะแต่ว่าน่ะเจ้าน้อยเขาจะขึ้นไปปราสาทในเบิ่งเนาะมันอีกเบื้องเบื้องนึงอ่ะนะมันจะเห็นปราสาทพร้อมแล้วกับกำแพงพร้อมเนาะแต่ว่าตัวนี้นะเห็นบ่ท่านผู้ชมเขาจะให้เบิ่งอันนี้นำเด้อมาเบิ่งน้ำพี่นะท่านผู้ชมเห็นบ่สมัยตะกี้นะท่านผู้ชมเนาะสมัยตะกี้มันเป็นสงครามมันบอกสงครามสมมติว่านะสมมติศัตรูมาเนาะสมมติศัตรูมาซั่วเขาจะข้ามขึ้นไปบอกท่านผู้ชมซั่วเขาจะข้ามขึ้นไปเนาะจะไปหาพระราชวังเนี่ยที่บอกมันก็ยากบอกท่านผู้ชมเนาะเออเขาก็เอาปืนยิงเท่งยิงไปที่มันก็ยากอันนี้แหละเป็นวิธีป้องกันสมัยสงครามเนาะแต่เดี๋ยวนี้มันเป็นสงครามแล้วมันก็เป็นความทรงจำเนาะท่านผู้ชมเนาะอืมเห็นป่ะท่านผู้ชมโคตรงามเลยท่านผู้ชมญี่ปุ่นเด้อตอนนี้เขาขึ้นมาฮอดอ่าพระราชวังเก่าแล้วนี่นี่เป็นพระราชวังที่มีชื่อเสียงที่สุดในญี่ปุ่นนะครับเนาะถ้าผู้ใดมานี่บ่มาฮอดหม้องนี้ถือว่าบ่ฮอดนะคือสมมุติเฮามาแล้วเฮาบ่ไปฮอดอันน่ะผู้สีหรือว่าพระราชวังเก่าอย่างซี่นะท่านผู้ชมก็ถือว่าบ่ฮอดหลวงพระบางแม่นบ่ล่ะบ่อันนี้คือกันเนาะข้างหลังเขานี่เนาะเป็นอันน่ะพระราชวังที่มีชื่อเสียงที่สุดก็เห็นบ่อยู่ในรูปอยู่ในโปสเตอร์อย่างหลายๆโปสเตอร์เนาะเขาจะเห็นตัวนี้เนาะท่านผู้ชมเนาะตอนนี้เขามายืนอยู่หม้องนี้แล้วท่านผู้ชมเนาะโอเคไปเลยท่านผู้ชม โอเคนะท่านผู้ชมเนาะตอนนี้เราอยู่นั่นน่ะหม่องที่สำคัญใจกลางใจกลางหัวใจของญี่ปุ่นแล้วนั่นเองท่านผู้ชมเนาะเมื่อก่อนเนาะหม่องนี้นะคือเขาบอกแหละอ่าพวกที่เป็นนั่นน่ะเสื้อเจ้าทั้งหลายนะเขาเจ้าก็จะอยู่หม่องนี้เนาะและกำแพงที่เราเห็นอยู่ลุ่มมันน่ะบ่ล่ะพวกโจรพวกอย่างชั่วจะเข้ามานี่ได้ถือว่าแบบบ่แม่นเรื่องง่ายเนาะท่านผู้ชมเนาะอ่าฮะอันนี้คือใจกลางหัวใจของญี่ปุ่นเนาะ ครั้งหนึ่งในชีวิตเนาะครั้งหนึ่งในชีวิตต้องมาให้ได้เนาะพาสู้พาแฟนพาครอบพาครัวพาผู้ใดก็ได้มาเนาะท่านผู้ชมเนาะถ้ามาเหยียบอยู่หม่องที่แบบว่าครั้งหนึ่งของโลกเนาะเขาเจ้าเคยเป็นจักรพรรดิท่านผู้ชมเนาะเขาเจ้าเคยครองครองครองแบบว่าเนาะ เครื่องของโลกเนาะญี่ปุ่นนี่เนาะเขาว่าจักรพรรดิญี่ปุ่นเนาะท่านผู้ชมเนาะ ถ้าผู้ใดได้อ่านประวัติศาสตร์ถ้าผู้ใดเรียนประวัติศาสตร์เนาะ ทุกคนก็ฮู้ว่าญี่ปุ่นเคยยิ่งใหญ่ส่ำใดเนาะเรื่องสงครามเนาะท่านผู้ชมเนาะอันนี้แหละคืออันนี้คือแบบว่าหม่องหม่องราชินีเขาเจ้าอยู่เลยท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวข้อยจะพาเก็บเก็บภาพไปนะ เมืองเมืองใหม่แล้วกับกลับเลยเนาะ
โดย
ท่านผู้ชมเนาะอันน่ะแค่มายืนกินลมชมวิวนี่เนาะค่อยก็แบบว่าเนาะ ถือว่าครั้งในชีวิตอ่ะตายกับบ่เสียชาติเกิดอ่ะท่านผู้ชมเนาะ หม่องนี้คือหม่องอันมหาจักรพรรดิเนาะซึ่งเคยอันน่ะครองโลกเนาะอ่ากาละครั้งหนึ่งเคยครองโลกท่านผู้ชมเนาะ แต่มื้อนี้เฮามาเหยียบใจกลางหัวใจเลยท่านผู้ชม เหนือคำบรรยายอ่ะบ่ฮู้ว่าจะบรรยายจังไดเนาะแต่ว่าเขาจะเก็บภาพอันสวยสดงดงามเนาะตัวนี้อาจจะเป็นพระราชวังเก่าเนาะพร้อมกันนั้นเนาะอยู่ด้านข้างนี้อาจจะเป็นเมืองเมืองใหม่เนาะท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวเขาจะถ่ายเบิ่งเด้อ เอาเขาขึ้นไปเทิงพุ่นได้บ่ได้
ได้
แต่เขาบ่มีเวลาเนาะ
โดย
我咪收啊，做嘢。
ทางขึ้นบอลหรือว่าขึ้นไปเมื่อนั้นเลย
ต้องขึ้นได้ทางนั้นทางเดียว
ฮะ
ต้องขึ้นได้ทางนั้นทางเดียว
ป้ามันหีบนะท่านผู้ชม ใหญ่ขนาดจะเข้าไปเอามาใส่
เราเอากำปั้นสัตว์มาไง
กันกันเนาะ
อยู่ทางในจะมีเป็นอันนั้นน่ะชุดทหารที่ว่าเพิ่นให้เบิ่งหั้นนะ แล้วก็แผนที่ของปราสาทบ่มีห้องนอน มีแต่ว่าเป็นชุดเป็นหลาบ สมัยแต่กี้เขาเอาออกอ่าเฮ็ดสงครามหั้นนะ แล้วเพิ่นเอามาใส่ขอบให้เราเบิ่งประมาณนี้
ได้ป่ะ
ให้สตาร์ท
ท่านผู้ชม เหนือคำบรรยายท่านผู้ชมเนาะ ผู้ใดอยากมา ผู้ใดเคยมาเนาะผู้ใดบ่เคยมาก็ต้องมาเนาะครั้งหนึ่งในชีวิตอะท่านผู้ชมเนาะ บ่รู้ว่าจะบรรยายจังไดเนาะจะให้เบิ่งความสวยสดงดงามเนาะ อันนั้นคือเมืองใหม่นะท่านผู้ชมเนาะเมืองใหม่เนาะเมืองยุคปัจจุบันเนาะ ก็จะมีตึกเฮือนซานบ้านซองอาคารมาแล้วเนาะ โอเคเนาะท่านผู้ชมเนาะสำหรับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้เด้อเนาะการที่เรามาเที่ยวพระราชวังอยู่ประเทศญี่ปุ่นเนาะถ้าผู้ใดมักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เนาะเพื่อเป็นแรงกำลังใจให้เราในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะยังจะมีหลายๆคลิปอ่าอยู่ญี่ปุ่นนั่นเองท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่า สบายดีท่านผู้ชมแล้วเจอกันใหม่